ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านกาแฟที่ชื่อว่ากาแฟ 945 อยู่ที่สามโคกนะฮะ
อ่า
และผมว่าตรงนี้เป็นตรงหนึ่งที่มีจุดเด่นมากเพราะคนในละแวกนี้ทั้งหมดร่วมมือกันดีอย่างที่สุดเลย
ครับ
สามโคกปทุม
ใช่และคนคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี่คือชื่อเบิร์ดชื่อเล่นๆไปร้านเขาทั่วไปหมดร้านตัวเองไม่ค่อยเปิด
ครับ
ร้านตัวเองไม่ค่อยเปิดผมไปเจอที่ร้านอื่นตลอดร้านนู้นก็ดีร้านนี้ก็ดีไปเจอเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้เจ้าของร้านที่เคยมาออกรายการเราถึงได้มากระซิบบอกว่าร้านในเบิร์ดเองเนี่ยมันก็อร่อยอร่อยมากเลยมันทำเค้กทำอะไรอย่างเงี้ยร้านกาแฟแต่มันไม่ค่อยเปิดมันก็เที่ยวไปร้านโน้นร้านนี้ตลอดผมก็เลยลองให้คนของผมไปกินดูท่านผู้ชมผมกลับไปเจอว่า เค้กอัลมอนด์สวีดิช
ครับ
อัลมอนด์สวีดิชของเขาน่าสนใจมากนี่ที่เห็นอยู่นี่ และน่าสนใจด้วยวิธีการทำด้วยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเจษฎาก่อโชคชัยจากร้านกาแฟ 945 สามโคกครับ
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่อาพูดถูกเลยใช่ไหมลูก
ถูกครับผม
สวัสดีครับ
ถูกต้องเลยใช่ไหมลูกและที่ผมภูมิใจเด็กคนนี้มากและอยากเอามาออกรายการและอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูรายการอยู่แล้วท่านรักแค่รักก็พอในการทำอาหารแต่ไม่เคยเรียนเลย
ครับ
ไม่เคยไปกอดองเบอร์ไม่เคยไปโน่นไปนี่ไม่เคยไปดูสิทธานีไม่เคยจบการ ขาศาสตร์จากที่ไหนหรืออะไรเลยก็ตามไม่ต้องคนคนนี้ได้วิชาความรู้ทั้งหมดจาก
ครับ
YouTube
ฮะเดี๋ยวนะไม่เคยลงเรียนอะไรเลย
ไม่เคย
เกี่ยวกับอาหารขนม
ไม่มี
ไม่มีครับ
YouTube
YouTube
ใช่ครับ
ดู YouTube แล้วทำแต่คนพวกนี้จะเหนื่อยหน่อยเพราะเมื่อดูเสร็จแล้วมาทำมันต้องปรับโน่นปรับนี่แล้วก็พื้นฐานไม่มี พื้นฐานของการเรียนไม่มีเพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีจดจำอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำอะไรต้องมีสมุดเล่มหนึ่งเลยเขาจะต้องรู้จริงๆว่าอันนี้อะไรอะไรอะไรเพราะว่าพื้นฐานเมื่อมันไม่มีแต่พอทำไปเรื่อยๆความชำนาญมันใช้ได้
ครับ
จนเบิร์ตเก่ง กี่ปีอะลูก
6 ปีครับ
6 ปี
โห
เรียนจริงๆแค่ปีเดียวสมน้ำหน้าครับ เรียนจริงๆก็ปีหนึ่งนะฮะอย่างเก่งฮะ
เอาไว้ถือว่าถ้าไปโรงเรียนก็ปีนึงก็รุ่นจบแล้ว
ไปโรงเรียนก็ปีเดียวฮะแต่ว่าอยู่อย่างนี้มา6
ได้
ปีแต่ในละแวกนั้นเป็นละแวกที่อาพูดถูกต้องไหมเป็นละแวกแห่งอาหารเลย
ครับ ใช่ครับ
เป็นละแวกแห่งพี่น้องเป็นละแวกแห่งเพื่อนบ้าน
ถูกครับ
เป็นละแวกแห่งคนกันเอง
ถูกต้องครับ
ไม่เชื่อใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าไม่เชื่อดูฮะ
นี่มาทั้งหมู่บ้าน
นี่มาทั้งหมู่บ้านเลยสวัสดีครับสวัสดีกับกล้องหน่อยทุกท่านครับที่เห็นอยู่นั่นก็แน่ๆเลยครับท่านแรกเลย
สวัสดีครับ ก็นี่อาวอนะครับ
ท่านจำวอได้ใช่ไหม
พี่วอ
วอเนี่ยเป็นนักชิมอาหาร
ครับ
และข้างๆนี่ชายกลาง
นี่พี่วัดชายกลางตะเวนกินทั่วถิ่นไทยเพลงเขา
ชายกลางครับก็ยังกินอยู่แถวนี้ครับ คือไปอาศัยเขากินนะฮะ
มาไม่ใช่ข้ามถิ่นแล้วข้ามถิ่นข้ามถิ่นแล้ว
ลักษณะ ออกข้ามถิ่น คือนี่คืออินฟลูเอนเซอร์ดังของประเทศไทย2 คนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
และทั้งหมดเนี่ยข้างหลังนี่คือ
ก็เป็นร้านอาหารเลย
ร้านอาหารหมดเลย
นี่ออกของครัวคุณต๋อยเรามาแล้วเนี่ยอยู่ข้างหลัง
นายข้างหลัง นะออกแล้วทั้งนั้นนะฮะ นี่แหละข้างหลังนั่นแหละเป็นคนบอกผมเองว่าไอ้นี่มันเก่ง
ใช่ใช่แต่ไม่ค่อยเข้าร้านแล้วไม่ค่อยเปิดร้าน
นะครับ ท่านผู้ชมชุมชนนี้เร็วๆนี้จะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกแต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อน
ครับ
เมื่อทำเป็นรูปเป็นร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมพวกเรา
ใช่ครับ
เราจะแสดงให้เห็น
ครับ
แล้วขอบคุณวอมากขอบคุณชายกลางที่ให้เกียรติกับรายการเราผมดูพวกคุณจริงๆนะผมดูและชื่นชมผมชื่นชมมากว่าวันๆคุณว่างมากไงโอเคครับ
เขาไม่ได้ว่างเขาใช้เวลาเท่าที่มี
อ๋อเลยครับ โอเคครับเอาละตอนนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้ที่ผมพูดเป็นยังไงเพราะเราเวลามองคำว่าเค้กอัลมอนด์สวีดิชเนี่ยมันยากหรือง่ายแต่ก่อนอื่นกาแฟ945อยู่ตรงไหน
ครับ
อยู่สามโคกปทุมธานีครับ สามารถเข้าได้2ฝั่งครับ ฝั่งที่อยู่ติดกับวัดปทุมทองครับ แล้วก็เข้าตรงซอยอบต.บ้านปทุมได้ครับ
ร้านเราขายอะไรบ้าง
ขายมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานครับ เครื่องดื่มครับ มีครบทุกอย่างเลยครับ
มีครบทุกอย่างแต่ที่แน่ๆที่ครบด้วยใจเลยท่านผู้ชมเพราะคนคนนี้ทำงานด้วยใจและความตั้งใจและความรักจริงๆแต่วันนี้คือ เค้กอัลมอนด์สวีดิช จากกาแฟ945ครับ นี่ครับร้านเขานี่ฮะนี่ร้านตัวร้านจริงๆนี่ฮะเห็นไหมฮะไม่ต้องใหญ่โตท่านผู้ชมถ้ามีใจและขอให้อร่อยนะฮะใหญ่เล็กไม่สำคัญแต่ดูดิฮะดูบริเวณรอบร้านเนี่ยผมเหลือเชื่อมากๆผมพยายาม encourage มากๆเลยบอกเฮ้ยมันสวยมันน่ารักขนาดนี้เธอควรจะต้องทำอะไรให้มันมากกว่านี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อไปในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ไข่ขาวครับ
กี่ฟอง
ไข่ขาว5ฟองเบอร์ 1ครับ
ครับ ไข่ขาวเบอร์ 1 5 ฟองเอามา
ครับผมตีให้ขึ้นฟูนิดหน่อยครับ และเติม
ตี
cream of tartar ครับ
ใจเย็นๆนะครับเติม cream of tartar เท่าไหร่ครับ
cream of tartar เศษ1/4ช้อนชาครับ
เศษ 1/4ตามด้วย
เกลือเศษ1/4ช้อนชาครับ
ครับ ในไข่ขาว5 ฟอง
ใช่ครับผม และตามด้วยน้ำตาลทรายครับ
เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด80 กรัมครับ
80 กรัม
ครับผมทยอยใส่นะครับเป็น 3 ครั้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ตีจนขึ้นฟูได้ยอดแข็งครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่ผงอัลมอนด์ป่น
เมื่อขึ้นยอดแข็งแล้วใส่ผงอัลมอนด์ไปเท่าไหร่ครับ
ผงอัลมอนด์ทั้งหมด210 กรัมครับ
210 กรัมเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดเอามาแบ่งเป็น2ถาด
ถูกต้องครับ
เพราะมันต้องทำเป็นหน้าและหลัง
ใช่ครับ
บนล่างเรียกงั้นดีกว่าเป็นบนล่าง
บนล่างใส่พิมพ์ให้เรียบร้อยครับแล้วเข้าอบ
ใส่พิมพ์ให้เรียบร้อยเข้าอบในอุณหภูมิ
180 องศาครับ 30 นาที
เวลา 30 นาที นี่ครับ พออบเสร็จเรียบร้อยมันจะออกมาเป็นอย่างนี้พุ่น30 นาที180 องศา
ใช่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอามีดกรีดขอบครับนำออกจากพิมพ์ครับแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิท
ครับผม ทั้งสองอันเลย
ใช่ครับผม
นะแต่เราจะเห็นอันเดียวนะแต่จริงๆมันทำสองอันเลยนะครับอย่างนี้คราวนี้
เป็นบัตเตอร์ครีม
ไข่แดง
คัสตาร์ดครับ ใช้ไข่แดง 5 ฟองเบอร์ 1น้ำตาลทราย90
5ฟองเหมือนกัน
กรัมครับ
ครับ
ตีให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นเติมวิปปิ้งครีม 180 กรัมครับ
ครับ
ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาครับ
ครับ
คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับแล้วยกขึ้นตุ๋นบนเตาครับ
ตุ๋นบนน้ำเดือดเนี่ยท่านผู้ชม แล้วต้อง
เป็นเวลา
กวนไปด้วย
8-10 นาทีครับ
ต้องกวนไปด้วยตลอด 8-10 นาที
พอได้ที่เรียบร้อยนะครับยกลงกรองให้ละเอียดครับ
ทำไมต้องกรอง
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยไข่แดงกับน้ำตาลเจอกันครับมันจะเกาะตัวเป็นก้อนและทำให้เป็นเม็ดเป็นไตครับ
คราวนี้เนยเท่าไหร่ครับ
เนยครับ180 กรัมครับตามด้วยน้ำตาลอีก40 กรัมครับ
อันนี้เป็นเนยจืดใช่ไหมครับ
เนยเค็มครับ
เนยเค็มโอเคครับ
ตีให้ขึ้นฟูขาวครับจากนั้นก็นำส่วนที่1ที่เราทำมาผสมรวมกันครับ
เมื่อกี้นั่นเองเอาผสมรวมกันเลยกับเนยนี่ครับตีต่อไปให้เข้ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะได้เป็นบัตเตอร์ครีมคัสตาร์ดเรียบร้อยครับ
อันนี้คือบัตเตอร์ครีมคัสตาร์ดนะฮะซึ่งจะเอาไว้บีบเดี๋ยวดูนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มประกอบเค้กครับ
ครับ
นำครีมที่เราใส่ถุงบีบเรียบร้อยครับก็บีบลงครับ
เนี่ย ครับ เนี่ยท่านผู้ชม ครูที่สอนอยู่ใน YouTube ทั้งนั้นครับ มันอยู่ที่ท่านเลือกดูรายการไหนแล้วเขาละเอียดแค่ไหนยังไงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งเค้กให้เป็นเค้กทั้งหมด
ใช่ครับปาดครีมทั้งหมดทั้งด้านข้างและก็ด้านบนให้เรียบร้อยครับ
ปาดครีมทั้งหมดลงไปเลย ครับ
หลังจากนั้นก็เอาอัลมอนด์สไลด์ครับที่เราอบเรียบร้อยแล้วมาประกบด้านข้างครับ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมเชื่อไหมอัลมอนด์สไลด์ที่ประกบเนี่ยอบนานเท่าไหร่ครับ
อบนานประมาณ20 นาทีครับ 15-20 นาทีขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยความร้อน140
20 ด้วยความร้อน
องศาครับ
ท่านผู้ชมผมถามเขาไหม้ไหมเขาบอกไม่ไหม้ครับเขาลองมาแล้วแล้วไม่มีการโรยข้างหน้านะครับจนกว่าจะมีคนเข้ามาสั่ง
ถูกต้องครับ
เพื่อมันจะได้
สดใหม่และกรอบเสมอครับ
อยู่เสมอท่านผู้ชมดูความละเอียดเลยฮะ
และตกแต่งด้วยดอกไม้ที่เราปลูกเองครับเป็นดอกไม้ทานได้ครับ
ท่านผู้ชมและนี่คือเค้กอัลมอนด์สวีดิชจากกาแฟ 945 ครับ
ส่วนแล้วผมชอบมากครับเวลาเขาเสิร์ฟกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นจานอ้อไหมครับเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะโรยโปรยๆอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยมันสวยมากเลยในจานเนี่ยนี่เหมือนกันหมดเอ้ยอุ้ย อ้าว อุ้ย
ทำไมฮะ
นี่ไม่มีโปรยๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยของเขาก็ไม่มีคุณจะไปว่าเขา
ใช่ใช่ใช่พี่อ้อเอามาโลเนี่ยใส่ร้ายหนูอ่ะ
คุณใส่ร้าย
มาใส่ร้ายหนูเอาเนี่ย
ถ้าใคร เอาของผมไปกินขอให้
ตั้งแต่ดู โอ๊ยตลกเขาไม่เอาถึงตายหรอกอ่ะ ใครเขาแช่งกันล่ะแหม
อ๋อเหรอ
บ้าบออ่ะโอ้ตายเลย
โอเคโอเคโอเคถ้างั้นก็แล้วแต่
มาแช่งลูกแช่งหลาน
ท่านผู้ชมครับเนื้อเค้กสังเกตหรือเปล่าฮะมันไม่แป้งนะฮะมันใช้ผงอัลมอนด์เป็นหลักนะฮะและถูกตีให้ฟูด้วยไข่ขาวกับน้ำตาลท่านสังเกตหรือเปล่าครับมันไม่แป้งนะฮะและรสสัมผัสของมันจะนุ่มๆหนึบๆนะฮะบัตเตอร์ครีมของเขาที่ทำมานะครับแต่นี่มันอยู่ที่ความรวยแล้วถ้าเกิดท่านมีเงินมากๆหน่อยท่านก็ใช้เนยที่มันแพงๆนะฮะเนยที่มันแพงจัดๆมันก็จะยิ่งส่งความจัดขึ้นมาแต่ขนาดอย่างนี้อย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมาก
นั่นไงฮะ
คือไอตัวเอาเรื่องครีมก่อนครีมมันนำมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นชั้นของตัวเค้กสองชั้นนะครับมันจะ ไม่ได้กรอบนะมันจะนุ่มๆแล้วมันก็ยุ่ยๆแล้วมันก็ป่นให้ด้วย เสร็จปุ๊บ ความมันจากตัวอัลมอนด์เนี่ยครับมันทำให้รสชาติมันกลมกล่อมเลยแล้วท้ายสุดเคี้ยวไปเรื่อยๆมันมีกลิ่นหอมบางๆจากอัลมอนด์เนี่ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆและไอ้ดอกไม้ที่เขาใส่ไปอ่ะมันก็หอมขึ้นไปอีกอร่อยมาก
คุณโกครับ
คือ จะบอกว่า ถ้าใครอยากกินเค้กที่แบบ รสสัมผัสแบบฟูๆนุ่มๆไม่ใช่อันนี้ นะครับจะบอกเลยว่าอันเนี้ย มันมีความแบบ ได้เคี้ยว texture ที่อยู่ในปากแล้วที่สำคัญคือ มันไม่ได้หวานไป มันไม่ได้มันไปนะครับคือมันลงตัวมันกลมกล่อมคือ เอาจริงนะช่วงเนี้ยหนูไม่ได้กินของหวานมานานมาก
ใช่ใช่
อาก็รู้แล้ว
ไม่ใช่เพราะลดน้ำหนักหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม
อ้าวแล้วทำไมฮะ
มันจนนะครับ
ชอบไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คุณผู้ชมครับ แนะนำนะครับกาแฟ945สามโคกครับใครไปแล้วลองอยากให้ลองครับหนูบอกเลยว่า กินนี้หมดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวจะกินต่อแต่สำหรับเมนูเค้กอัลมอนด์สวีดิชนะครับจากร้านกาแฟ 945 อำเภอสามโคกเมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ครับ ยินดีพี่เบิร์ต
ท่านผู้ชมสังเกตหรือเปล่าผมพูดตลอดเวลาว่ามันไม่แป้ง
มันไม่แป้ง
มีใส่แป้งไหม
ไม่ได้ใส่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีทางฟูนุ่มหรืออะไรอย่างที่พูดเด็ดขาด
ครับ
แต่นี่มันคือการเอาไข่ขาวมาตี
ใช่ครับผม
มันยอดมาก มันยอดมากวอเป็นไงเมนูนี้
ครับ ก็เป็นเมนูที่คนรักสุขภาพควรจะกินนะครับเพราะว่าไม่มีแป้ง ฮะไม่มีแป้งและไม่มี น้ำมัน ครับ
เนี่ยมันเท่มากส่งไมค์ให้กับคนที่ว่างมากข้างๆด้วย
พี่วัด
พี่วัดด้วยนะฮะวัดเป็นไง
โอ้ชิมแล้วติดใจเลยครับ
วัดชอบที่พี่พูดไหมว่ามันไม่มีแป้ง
ใช่ครับ
มันเท่ไหม
เท่มากครับ
มันเท่มากแล้วคนที่มันดูจาก YouTube แล้วมาทำงานอย่างนี้
โอ้โหนี่
ผมเชื่อว่าตอนที่ดู
สุดยอด
YouTube อะเขาคงใส่แป้งนะมันลืม
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
คนกลัวอ้วนอย่างผมเนี่ยกินสบายปากเลย
นั่นขนาดกลัวเหรอวัด
กลัวอ้วนครับผม
วัดกลัวแล้วนะลูก
กลัวแล้ว
โอเคครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณจริงๆเนี่ยคือใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันมันสร้างงานดีๆมันสร้างสิ่งอย่างนี้ขึ้นมาวันนี้ขอขอบคุณคุณเจษฎาขอขอบคุณร้านกาแฟ 945 ผมบอกหน่อยนะครับสามโคกมีของดีผมพูดแค่นี้ก็แล้วกันกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ตั้งใจจริงๆและขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดอย่าพลาดที่โก้บอกถ้าเกิดผ่านไปแถวนั้นไปได้เลย
ใช่ครับ ฮะ
ไปเจอกับกลุ่มคนกลุ่มนี้จากสามโคกและนี่คือกาแฟ 945 เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ